เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไก่ไม่แตก
เดี๋ยวก่อนคือ
วันนี้แม่ได้รับสมาชิกมาเพิ่มสามตัวนะคะ
ไข่ไก่จริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิทีมงานห้ามตัดต่อนะ
น้องสีทองแม่ตั้งชื่อให้เป็นทองเอกนะคะ น้องเป็นตัวผู้ค่ะ ส่วนสีดำแม่ให้ชื่อทองสุก น้องเป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นเรื่องราวของการโชว์ตัวว่า
ส่วนส่วนสีเปลือกนี้แม่ให้ชื่อทองกวาว น้องก็เป็นผู้หญิงนะคะ
ชมดูนะฮะแล้วก็แนนดูด้วยครับว่าการกดทับลงไปในเส้นใยขนห่าน
ฝากรักและเอ็นดูน้องๆด้วยนะคะ
แตกต่างกันอย่างไร
พิสูจน์มา
หนึ่งสองสาม
และแม่ก็ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์ด้วยนะคะ ที่ได้นำของเล่นและก็อาหารมาให้น้องๆ ของเล่นและของใช้แล้วก็อาหารน้องๆค่ะ ขอบคุณเอกสิทธิ์มากๆเลยนะคะ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ
ที่นอนที่บ้านเก่านะคะเวลาคุณพ่อคุณแม่เขามาบ่นตอนเช้าๆว่ารู้สึกปวด
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ลองหาข้อมูลของคอปเปอร์ขนห่าน
ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องถุงทอง น้องถุงทองมีเพื่อนใหม่แล้วนะคะ น้องถุงทองคงไม่เหงาแล้ว
ว่าจากที่เคยปวดหลังนอนไม่ค่อยสบายพลิกตัวลำบาก
น้องๆเพิ่งมาถึงค่ะ คงจะเหนื่อยก็เลยนอนหลับกันเลย
ไม่ต้องยกเตียงใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนที่นอนใหม่มีปัญหาเรื่องเตียง
ต้องให้อยู่ในกรงปรับตัวสักระยะหนึ่งก่อน
เราปวดหลังนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวแต่พอดี
ฝากน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ